สวัสดีครับ ผมจอมศาสวัตรลิมพานิชเป็นผู้บริหารโรงเรียนดนตรียามาฮ่าทั้ง สาม สาขาบนเกาะภูเก็ต ภายใต้ Soundgallery Group ครับ ด้วยความรักในเสียงดนตรี และก็ผมเองได้เรียนดนตรีกับโรงเรียนดนตรียามาฮ่ามาตั้งแต่เด็กทำให้ตัดสินใจตั้งใจที่จะเปิดโรงเรียนดนตรีในภูเก็ต และก็ด้วยความที่ภูเก็ตเองก็มีความแตกต่างทางด้านภูมิศาสตร์มีการขยายตัวของเมืองตลอดเวลา ซึ่งอิงกับการท่องเที่ยวทำให้ทาง Soundgallery Group ก็เปิดโรงเรียนดนตรีถึง สาม สาขาด้วยกัน ซึ่งมี character ที่แตกต่างด้วยกันทั้ง สาม สาขา โรงเรียนดนตรียามาฮ่าบิ๊กซีภูเก็ตเป็นสาขาแรกที่เปิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นความตั้งใจที่อยากจะทำโรงเรียนดนตรีในห้าง ซึ่งทำให้เกิดความสะดวกสบายต่อผู้ปกครอง ซึ่งพาลูกหลานมาเรียนแล้วสามารถที่จะไปเดินช้อปปิ้งได้ ซึ่งที่ห้างบิ๊กซีภูเก็ตก็เป็นที่ที่มีที่จอดรถในร่มที่ไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นที่จอดรถฟรีกว้างขวางสะดวกสบาย แล้วก็ทำให้นักเรียนเนี่ยได้สัมผัสกับความสะดวกสบายในการมาเรียนครับโรงเรียนดนตรียามาฮ่านครภูเก็ตเป็นโรงเรียนที่สร้างขึ้นภายในอาคารสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่ แล้วก็มีความสวยงามแบบชิโนยุโรเปียน ซึ่งคนภูเก็ตเรียกว่าอังมอเหลา ซึ่งโรงเรียนดนตรียามาฮ่านครภูเก็ตเนี่ยก็จะมีความสะดวกสบาย มีที่จอดรถกว้างขวาง นอกจากนั้นเนี่ยยังมี Sound Gallery Shop ซึ่งเป็น shop ที่รวบรวมเอาเครื่องดนตรี แล้วก็เครื่องเสียงที่ดีเนี่ยมาให้ผู้ปกครองและนักเรียนเนี่ยได้เลือกใช้ภายใต้คอนเซ็ปต์ Touch the Real Pro ซึ่งอยากให้ทุกคนได้มีการทดลองฟังเสียง หรือเล่นเครื่องดนตรีที่อยากได้เนี่ยก่อนที่จะเอาไปเป็นเจ้าของ โรงเรียนดนตรียามาฮ่าโรบินสันฉลองภูเก็ตเป็นสาขาล่าสุดที่สร้างขึ้นภายใต้คอนเซปต์ที่เราเอามารวมกันระหว่างความเป็นยามาฮ่าซึ่งเป็นความเป็นมินิมอลหรือความเรียบง่ายแบบเซนแล้วก็มีการผสมผสานเรื่องของภูเก็ตซึ่งเป็นเพอรานากันหรือความเป็นชิโนเข้าไปด้วยภายใต้คอนเซปต์ของ Sound Gallery เนี่ยก็จะทำให้ทุกคนที่มาที่โรงเรียนดนตรีรู้สึกถึงการเดินเข้าไปในแกลเลอรี่เหมือนชมนิทรรศการแล้วก็มีความสุขกับเสียงดนตรีต่างๆที่น้องๆเนี่ยได้มีการเรียนแล้วก็มีการเล่นด้วยกันซึ่งโรงเรียนดนตรียามาฮ่าฉลองภูเก็ตยังอยู่ภายในห้าง ซึ่งจะทำให้ผู้ปกครองเนี่ยยังได้สามารถช้อปปิ้งได้มามีร้านอาหารมากมาย แล้วก็ได้มีการพักผ่อนในในวันช่วงที่น้องๆมาเรียนด้วย ก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็จะมีความครบครันทั้งในเรื่องของการเรียนดนตรี และก็การพักผ่อนซึ่งเป็นกิจกรรมครอบครัวอีกด้วยโรงเรียนดนตรียามาฮ่าทั้งสามสาขาสร้างขึ้นภายใต้คอนเซ็ปต์ที่แตกต่างกัน แต่มีสิ่งที่เหมือนกันก็คือเรื่องของประสบการณ์และคุณภาพของคุณครู ที่เราเลือกมาเครื่องดนตรีที่มีคุณภาพ และก็บรรยากาศของโรงเรียนที่เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยมีจินตนาการและมีความคิดสร้างสรรค์ นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนดนตรีอีกมากมายทั้งภายในและภายนอก มีการจัดเวิร์กช็อป music camp และมีการจัดประกวดดนตรี และมีการส่งนักเรียนเข้าร่วมการประกวดดนตรีภายนอกอย่างมากมาย นอกจากนี้นักเรียนทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันก็ยังมีรางวัลการันตีอีกเยอะทีเดียว และก็ทำให้โรงเรียนดนตรีเนี่ยถือได้ว่ามีกิจกรรมที่ส่งเสริมผู้เรียนตลอดเวลา และนี่คือโรงเรียนดนตรียามาฮ่าทั้ง สาม สาขาบนเกาะภูเก็ตครับ